2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เช่าเก็บเป็นว่าเล่นเลยนะ เน้นเช่าไม่เน้นขายนะ ไม่ใช่อะไรนะขายไม่ได้ ขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเช่าอย่างเดียว เรื่องซื้อนี่ขอให้บอกครับผม เฮ้ย อะไรอะไรมาดูกันเฮ้ย ไอ้ที่สีทองนะผมลุ้นอย่างเดียวนะทองแท้หรือทองปลอมเนี่ย มาดูกันมาดูกันว้าว เต่าอะไรธงชาติหลวงพ่ออะไรนี่ หลวงปู่หลิวหรือเปล่านี่ หลวงพ่ออะไรประกาศิษย์ หลวงพ่อประกาศิษย์ที่ไหนนี่ วัดหลักสามกรุงเทพ ปี62พระบ้านใครครับผมจังหวัดใครนิมนต์กลับไปเลยนะครับ นิมนต์ครับผมนิมนต์ไปบูชาได้เลยนะครับไม่ใช่นิมนต์กลับไอ้เราพูด ไอ้เขาพูดไม่ถูกอีกขออภัยด้วยนะครับผม หลวงพ่ออะไรนี่ แสดงว่าเจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะเก็บแต่พระใหม่เลยนะเนี่ย หลวงปู่ทองมา หลวงปู่ล้อม เฮ้ย หลวงพ่ออะไรนี่ทีนี้งานนี้ เช็ดกล้องซะหน่อยกล้องอาจจะเบลอ กล้องมันเบลอเดี๋ยวเธอไม่ชัดเจนนี่ พระรอดเหรอ ใช่ไหม พระรอด โอ้หนาใหญ่ได้อลังการจริง ใช่รักแท้ไหมนี่ มันใช่รักแท้ไหมนี่ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน แท้ไม่แท้ไม่รู้นะ รู้แต่ราคาครับผม รู้แต่ราคาเฮ้ย พระดีปีลึกอีกเหรียญหนึ่งเลยนะนี่ พระดีปีลึกอีกเหรียญหนึ่งเลย โอ้ย น้องยังบ่เคยหักใคร เฮ้ย เบสิกพื้นฐานของเหรียญนี่พระแท้นะนี่ พระแท้พระแท้ครับผม สมเด็จพระพุทธจารย์โต ปี 21พระแท้ไม่ทราบที่ครับผมทราบแต่ราคาองค์นี้ไปเลยครับผม500 บาท นี่เป็นไง มาอีกเหรียญหนึ่งแล้วโหแท้แท้ยันซีนอะ ซีนแบบนี้ก็